สวัสดีครับ โอ้โห เรื่องราคาทองคำปี 2025 นี้ต้องบอกว่าร้อนแรงจริง ๆ นะครับ พุ่งขึ้นแบบที่หลายคนก็ตกใจ บางคนก็ตื่นเต้น บางคนก็เริ่มกังวลแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเต็ม ๆ เลยดีกว่าครับ
ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้แหละครับที่ทำเอาหลายคนตาค้าง 65,050 บาท นี่คือราคาทองรูปพรรณที่เคยพุ่งไปทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลยนะครับ คือมันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่แบบสะเทือนไปทั้งวงการเลยทีเดียว
แล้วพอราคาทำ new high แบบนี้คำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เฮ้ย นี่มันคือโอกาสครั้งสำคัญที่เราต้องรีบคว้าไว้ หรือว่ามันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกเบ้อเริ่มที่กำลังรอวันแตกกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
โอเคครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูอดีตกันสักหน่อยครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์นี่แหละครับ มักจะทิ้งเบาะแสสำคัญสำคัญไว้ให้เราเสมอ เราจะไปดูกันว่า ฟองสบู่ทองคำครั้งใหญ่ในอดีต 2 ครั้งเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันจบลงแบบไหน อ่ะ ลองมาดูไทม์ไลน์นี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ย้อนไปปี 1980 นะครับ ราคาพุ่งพรวดไปเลย บวกไป 360%แต่ฟองสบู่มันก็แตกเร็วมาก แค่ธนาคารกลางสหรัฐเขาขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อ เท่านั้นแหละ ปุ๊บ 2 ปีต่อมาร่วงไปกว่า 60%เลยนะครับ แล้วภาพมันก็ฉายซ้ำอีกรอบในปี 2011 ตอนนั้นมาจากวิกฤตการเงินโลก ราคาทำสถิติใหม่เลย แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ก็ร่วงลงมาอีก 45%ตอนที่เศรษฐกิจโลกเริ่มจะฟื้นตัว ทีนี้ถึงแม้ว่าทั้งสองครั้งเนี่ยมันจะมาจากความกลัวเหมือนๆกันเลยนะครับ แต่มันเป็นความกลัวคนละแบบกันนะ อ่ะ อย่างปี 1980 เนี่ยเป็นความกลัวเรื่องเงินเฟ้อครับ ตอนนั้นเงินเฟ้อเนี่ยอเมริกาสูงปรี๊ดไปถึง 13%เลยนะ แต่พอมาปี 2011 อันนี้เป็นความกลัววิกฤตการเงินครับ กลัวเรื่องหนี้รัฐบาล กลัวเรื่องการพิมพ์เงินออกมาเยอะๆ แล้วตอนนั้นนักลงทุนรายย่อยก็เข้าถึงทองง่ายขึ้นเยอะเลย ผ่านพวก ETF มันก็เลยกลายเป็นการเก็งกำไรกันแบบมหาศาลเลย เอาล่ะ ย้อนอดีตกันไปแล้ว ทีนี้กลับมาที่ปี 2025 ของเรากันบ้างครับ เราจะมาเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยว่า ไอ้รอบนี้เนี่ยมันเหมือนหรือว่ามันต่างจากที่เคยเกิดขึ้นในอดีตยังไง
มาดูสิ่งที่มันเหมือนเดิมกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ ก็คือการพุ่งขึ้นของราคานี่แหละครับ คือดูกราฟตั้งแต่ปี 2022 มาสิครับ มันชันขึ้นแบบน่ากลัวเลย คล้ายกับในอดีตเป๊ะๆเลย แล้วอีกอย่างที่เหมือนเดิมเลยก็คือ อารมณ์ของตลาดครับ ความกลัวจากเรื่องสงครามเอ่ยความขัดแย้งเอ่ยแล้วก็ที่สำคัญคือความกลัวตกรถหรือ FOMO ของนักลงทุนรายย่อยนี่แหละ ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนราคาที่สำคัญเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ
แต่ครับแต่จุดที่มันแตกต่างและอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยอ่ะมันอยู่ตรงนี้ครับ คือในอดีตเนี่ยตัวเล่นหลักๆ คือเงินเฟ้อในสหรัฐ กับนักลงทุนรายย่อยใช่ไหมครับ แต่รอบเนี้ยครับ ปี 2025 เนี่ยเรามีผู้เล่นหน้าใหม่ ที่โอ้โหทรงพลังมากๆ เข้ามาในเกมด้วย นั่นก็คือบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกเลยค่ะ แล้วเหตุผลที่เขาเข้ามาซื้อก็เป็นเรื่องใหม่ๆด้วยนะ ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ โลก ทั้งความพยายามที่จะลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า de-dollarization นั่นแหละครับ
สรุปง่ายๆเลยนะครับ มันมี 3 ปัจจัยใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์เลย 1. ธนาคารกลางทั่วโลกนำโดยพี่ใหญ่อย่างจีนเลยนะ แห่กันซื้อทองเป็นว่าเล่นเลยครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์ 2. ความตึงเครียดของโลกตอนนี้เนี่ย มันทำให้ทองคำกลายเป็นเหมือนสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศไปแล้ว และ 3 ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือฟองสบู่ยุคฟินเทคครับ เดี๋ยวนี้เรามีแอปออมทอง มีแพลตฟอร์มดิจิทัลเยอะแยะไปหมด มันเลยทำให้การซื้อขายการเก็งกำไรเนี่ย มันเร็วขึ้น แรงขึ้นกว่าสมัยก่อนแบบเทียบไม่ติดเลย
โอเค พอเห็นภาพรวมของความเหมือนและความต่างแล้ว ทีนี้มาถึงช่วงสำคัญครับ เราจะมาประมวลข้อมูลทั้งหมดเพื่อหาคำตอบกันว่า ตกลงแล้ว ตอนนี้มันเป็นฟองสบู่ หรือว่าเป็นเพราะปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ กันแน่
ถ้าเรามาดูฝั่งที่บอกว่าเป็นฟองสบู่นะครับ โอ้โห สัญญาณเตือนนี่แดงเถือกเลย คือถ้าเราดูแค่ตัวเลขสถิติเพียวๆเลยนะ ราคาทองตอนนี้เนี่ย ถ้าปรับเงินเฟ้อแล้วนะ มันสูงกว่าจุดพีคสุดๆ ตอนปี 1980 ไปแล้ว 60%เลยนะครับ แล้วก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวของมันเองถึง 3 เท่า ที่สำคัญที่สุดคือ ราคาตอนนี้มันดูเหมือนจะไม่สนปัจจัยพื้นฐานเดิมๆ อย่างเงินเฟ้อหรือดอกเบี้ยแล้ว ซึ่งอาการแบบนี้แหละครับ คือลักษณะคลาสสิกของฟองสบู่เก็งกำไรเลย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะอย่างที่บอกไป รอบนี้มันมีปัจจัยที่ต่างออกไปจากอดีตไงครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าแรงหนุนเชิงโครงสร้างแบบใหม่เข้ามา ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวแปรสำคัญ ที่อาจจะทำให้ตอนจบของเรื่องนี้ ไม่เหมือนกับหนังม้วนเดิมที่เราเคยดูก็ได้
ดังนั้นบทสรุปจากแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่วิเคราะห์กันมาเนี่ย มันจะออกมาในทิศทางคล้ายๆกันครับ คือยอมรับว่าใช่ มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นฟองสบู่จากโฟโม แต่มันต่างจากอดีตตรงที่รอบนี้มีพี่ใหญ่ อย่างธนาคารกลางทั่วโลกคอยช้อนซื้ออยู่ ซึ่งแน่นอนว่าเขาเองก็คงไม่อยากเห็นราคามันพังครืนลงมาหรอกครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการ crash แบบวินาศสันตโรเหมือนปี 1980 เนี่ย มันเลยน้อยลง สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมากกว่าก็คือ อาจจะมีการปรับฐานแรงๆมันพักๆ แล้วก็กลับไปสร้างฐานราคาใหม่ที่สูงกว่าเดิม
เอาล่ะครับ พอเข้าใจภาพใหญ่กันไปแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องใกล้ตัวกันบ้าง เรื่องกลยุทธ์การลงทุนในยุคนี้ ว่าเราจะรับมือกับความผันผวนแบบนี้ยังไงดี เพื่อไม่ให้ต้องไปยืนหนาวๆอยู่บนยอดดอยคนเดียว
ก่อนอื่นต้องเข้าใจบทบาทของทองคำในพอร์ตลงทุนก่อนนะครับ หัวใจของมันจริง ๆ เลยคือการกระจายความเสี่ยงครับ ที่เขาเรียกกันว่า safe haven หรือหลุมหลบภัยเนี่ย ก็เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้ว ราคาทองมันมักจะไม่วิ่งไปทางเดียวกับหุ้นหรือตราสารหนี้ครับ พูดง่ายๆ คือ เวลาที่อย่างอื่นมันร่วง ทองนี่แหละครับ ที่จะมาช่วยพยุงช่วยประคองพอร์ตของเราไม่ให้เจ็บหนักเกินไป
อ่ะ แล้วนี่ก็คือข้อมูลที่มายืนยันเรื่องนั้นเลยครับ ดูค่า correlation หรือค่าความสัมพันธ์สิครับ ทองคำกับหุ้นทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่แค่ 0.09 เอง กับหุ้นอเมริกาเนี่ยยิ่งน้อยไปใหญ่แค่ 0.02 คือถ้าค่าเป็น 1 เนี่ยหมายถึงมันไปด้วยกันเป๊ะๆเลย แต่ถ้าเป็น 0 ก็คือแทบไม่เกี่ยวกันเลย ตัวเลขนี้มันฟ้องชัดๆเลยครับว่า ทองคำเนี่ยเป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยงที่เจ๋งมากๆ ทีนี้การลงทุนในทองมันก็มีหลายสไตล์นะครับ ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเอง ถ้าเป็นสายเก็บยาวๆ ชอบอะไรที่จับต้องได้ รู้สึกปลอดภัย ก็ต้องไปที่ทองคำแท่งเลยครับ แต่ถ้าเป็นสายซิ่ง ชอบเทรดระยะสั้น ก็อาจจะเหมาะกับพวก Gold ETF หรือ Futures มากกว่า เพราะมันซื้อขายง่าย คล่องตัวเหมือนหุ้นเลย ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ ทุนอาจจะยังไม่เยอะ อยากเริ่มแบบสบายๆ พวกแอปออมทอง เดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆเลยครับ เริ่มต้นง่ายนิดเดียว มาถึงคำถามที่ผมว่าน่าจะเป็นฝันร้ายของหลายๆ คนเลยนะครับ ซื้อปุ๊บ ดิ่งปั๊บทำยังไงดี โอ้โห ไอความรู้สึกใจหายแวบ เวลาเห็นพอร์ตตัวเองเป็นสีแดงเนี่ย เป็นอะไรที่เข้าใจได้เลยครับ
ผมมี 4 สเต็ปง่ายๆ เป็นเหมือนคาถาประจำใจเอาไว้รับมือสถานการณ์แบบนี้ครับ 1 เลยนะ กลับไปถามตัวเองก่อน เป้าหมายของเราคืออะไร เราจะถือยาวหรือมาเทรดสั้นๆ กลยุทธ์มันไม่เหมือนกันนะ 2. เลิกเช็คราคาบ่อยๆ ครับ การจ้องจอมันไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้เราตัดสินใจพลาด 3. ท่องไว้เลยครับ ความผันผวนระยะสั้นเป็นเรื่องปกติของทอง และ 4. มองเป็นโอกาสครับสำหรับคนที่จะลงทุนระยะยาวเนี่ย การที่ราคามันย่อลงมา อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อเพิ่มเพื่อถัวเฉลี่ยต้นทุนก็ได้นะครับ
แล้วคำถามคือ ควรจะมีทองในพอร์ตสักเท่าไหร่ถึงจะกำลังดี โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้มีสัดส่วนประมาณ 5-15%ของพอร์ตทั้งหมดครับ มีไว้เพื่อช่วยกระจายความเสี่ยง เป็นเหมือนกรอบป้องกันพอร์ตของเรานั่นเอง มีคำพูดของคุณมิเชล ชไนเดอร์จาก Market Gauge ที่ผมว่าสรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่า เกมของทองคำยังไม่จบ ตราบใดที่โลกเรายังเต็มไปด้วยหนี้สิน ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ และดอกเบี้ยที่ต่ำ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงของทองคำในยุคใหม่
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ทุกอย่างมันดูไม่แน่นอนไปหมดแบบนี้ ทองคำมันเป็นแค่สินทรัพย์เพื่อการลงทุนธรรมดาธรรมดา หรือว่าบทบาทของมันกำลังจะเปลี่ยนไป เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกันแน่ ก็ฝากไว้ให้คิดกันครับ ขอบคุณมากครับ